น้ำตกตาดเยือง
ครับและตอนนี้ผมกำลังสีผ้าพี่น้องนะครับยางลงไปที่ บริเวณด้านล่างของน้ำตกตาดเยืองนะครับโดย จุดจุดไฮไลท์ของน้ำตกตาดเยืองก็คือเป็นน้ำตกที่ตกจากหน้าผานะครับแต่เราก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีความสวยงามและเป็นธรรมชาตินะครับใน พื้นที่ของตัวน้ำตกเองนะครับ วิวนี่เหมือนเมืองนอกเลยนะครับเดี๋ยวพาเบิ่ง แต่ว่าในการย่างลงไปเบิ่งนี่ก็ต้องใส่ พละกำลังเล็กน้อยหนึ่งครับเพราะว่าทางลงมัน ค่อนข้างที่จะชันแน่ครับ แต่ก็บ่บ่ชันแห้งครับ ลงได้เด็กหน่อยผู้ใหญ่ลงได้นะครับ สวยงามครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมุมที่มีความสวยงามก่อนครับ ข้ามสะพานนี้ไปนะครับ โอ้ ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจุดไฮไลท์กันครับ ไป ไปดูจุด ไฮไลท์ของน้ำตกกันครับ สวยงามมากเลยครับผม
ห้ามอาบน้ำในบริเวณนี้
นี่คือหนึ่งในจุดที่มีความสวยงามครับของ ตัวน้ำตกนะครับ เขาจะมีความเป็นธรรมชาติสูงนะครับตรงนี้ เย็นเนาะ เย็น บริเวณโดยรอบเย็น
เอา
สวยงามครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งจุด อ่า น้ำตกถึงตกลงมานะครับ ช่วงนี้ก็ เป็นปลายต้นปลายฝนแล้วก็ สีเขาต้นฤดูหนาวนะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็ยัง ทางภูมิประเทศของประเทศลาวตอนนี้ก็ยังมีความชุ่มชื้นนะครับอยู่ที่ลาวใต้ มีความชุ่มชื้นนะครับ ที่เห็นหมอกยังสินะครับ เราไปเบิ่งกันครับ น้ำตกตาดเยืองนี่เป็นอีกหนึ่งจุด ที่มีความสวยงามของ ประเทศลาวอีกเช่นกันนะครับ มันต้องลงไปด้านล่างครับยังเห็นความสวยงามที่ ไม่เห็นแต่
เร็วเร็วเร็ว
ไม่เห็น ครับต้องย่างลงไปครับ จังสิเห็น
ดูต้องไปลงไปไหนเนี่ย
ครับ ฮู้ อ้าวมากันต้องลงอีกคือเก่าแล้วครับ
ว่าเนี่ยมันมีห้างโล่งอยู่กับเพื่อน
แม่นมันมีทางลง
ปะ
แยกออกมาข้างล่างตอนทางแยกตอนทางแยก
เกิดแม่ที่กระเพาะกัน
ทางลงกับตกตาดเยี่ยงนะครับ โอ้ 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 โอ้เห็นความเขียวนะครับของต้นไม้นะครับ
ทางลง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทางลงระวังทางชันและลื่น
หมื่นหมื่น
โอ้โห อีก ไกล ระยะทางอีกไกล ก็ดีอยู่ครับมีเหล้าให้จับ ครึ่งทางแล้ว อ้าวถึงแล้ว ถึงแล้ว สวยจัง ครับผม เอา ลงครับ ทางลงก็ลื่นนะครับลื่นแน่ครับทางลง ไปเบิ่งมองที่เป็นความสวยงามของ น้ำตกกันครับมองที่เป็นจุดไฮไลท์กันครับ สวยงามครับ โอ้เย็นเย็น เย็นเย็น เย็นเย็น ไป ขึ้นไปพุ่นแล้วครับ เอา ลื่นแล้วแต่ ลื่นลื่น
เมืองนะพี่ต้นเมืองเมือง
ต้าถ่ายรูปให้หน่อย
เอามันลงไปโน่นได้อีกเหรอ
ยาม ลงไปโน่นแล้วผมถ่ายรูปให้
อย่าไปท้าทายมัน
ลงไปเลยลงไปเลยแล้วผมถ่ายรูปให้
โอ้ยมันลื่นมันลื่น
ถ่ายให้เราด้วยตัว
พูดพูดพูด พูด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 
ลื่นลื่น
ครับผมลงไปด้านล่างครับ เลื่อนเลื่อนได้ไหมรถ เลื่อนเลื่อน ไปครับ เห็นความสวยงามของน้ำตก ทางพุ่นนะครับ แต่ว่าทางขึ้นมันค่อนข้างที่ชันหน่อยนึงถ้าบ่น้อยหรอกสูงเติบปุ่นละแต่ว่า ลงมาแล้วก็คุ้มนะครับเที่ยวที่ทานมานี่ผมลงมาแล้วบ่ได้ไป ถ่ายอยู่ที่ศาลาแต่ใส่เวลาโดนปานใดครับก็เลยหาภาพบ่ค่อยหลายแต่ตอนนี้มื้อนี้ มาเที่ยวนี้ก็ อ่าเน้นคลิปนะครับให้พี่น้องได้ชมกันนะครับกับความสวยงามของน้ำตกตาดเยืองนะครับ ทางขึ้นในโคตรชันเลยครับพี่น้อง แต่ได้ดีที่เขามีบันไดให้เฮานะครับ แล้วก็มีเล่าให้จับ จับเล่าได้ นะครับ ความสูงของน้ำตกนี่สูงแฮง สูงมาพอกับความชันที่ลงมาเหรอครับ เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวเกิดครับมาตอนนี้คือเหมาะเลยครับบรรยากาศกับเช้างามสะอาดครับโอ้โอ้เนี่ย น้ำตกตอนนี้กำลังสวยเลยครับ
โอ้ จากไมโครโปรเป็นไม่เท่าแล้วครับตอนนี้ โทษครับไอเฉย
ที่ไหนอีกไหม
ไหนไหมครับ
โอ้ยไม่ลงไปเลยครับ รู้ว่าเหนื่อยเลยไม่ขึ้น <laughs> ไม่ลงไปเลย
ขอใส่เวลานั่งพัก ขอใส่เวลา นั่งพักหมูนี้จะข้าวนะครับ
มีคน การการพูดนะการการถูกไล่ก่อน ที่การถูกก้อนเลยนะ จะออก อาญา
ว่าหนาวหนาวแล้ว
เพื่อไปเจออีกตาฟ้าน
การการใส่กับเขาเท่เลย
อ่าเหลืออีกหนึ่งสถานที่ที่จีไปก็คือน้ำตก ตาดเยืองนะครับ เอ่อขออภัยครับอีกหนึ่งสถานที่ที่เข้าสิไปคือน้ำตกตาดฟ้านนะครับ <coughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิง อ่า ไปเบิง คนขึ้นมาจากน้ำตก มาเบิงปฏิกิริยากัน reaction กันนะครับว่า อ่าขึ้นมาเนี่ย จะมีปฏิกิริยาใดแต่สำหรับผมเมื่อยขนาด <coughs> ขนาดผมเดินป่ามา หลายเที่ยวนะครับสิบสิบโล นะครับแต่ก็ยังมีความเมื่อยอยู่นะครับ นี่ผมกำลังลงไปครับ แข้งมาต่อ เป็นไงบ้างครับ โทรศัพท์เขายังเพิ่นบอก
ยัง
โทรศัพท์เขา
ยัง
เรื่องไผ่
ยัง
ยังว่ามันซอง
ยังไม่ช่วยอีก
เป็นไงบ้างครับ
สบายมากเพราะผ่าน
อ่าอย่านึกรีบขึ้น
ผ่านผู้จองนายายมาแล้ว โอ้ มันไม่ถ่ายอะพอ น่ะ
วันนี้ก็เป็นทริปคนแก่พาคนแก่มาทรมานนะครับ
โอ้ยเยี่ยมเจอกันอีกสิบห้ากันไปอยู่เนาะ
เอ้า
หมดไหมอ่ะ
ผมหนีไม่ลงเลย
เดี๋ยวเขาว่าบ่หอดที
โอ้
มาบ่หอดหมอ
ไม่น่าล่ะ เอามายาย
เซแล้วเด้อ
สู้ๆ
ที่เขายังลงได้เลย น้ำตาไหลน้อง มันไม่จะออกทันหรอก
ฮึบบูสู้
ไม่มีอะไรจะพูด
อ่า
บอกได้แค่นี้แหละ
สนุกไหมครับ
จากนักท่องเที่ยวจะกลายเป็น
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ นะ นะตัวให้พี่เปียกๆแล้วไปหอมเลยนี่
อืม อืมเหนื่อยไหมตอนนี้
โอ้นะอย่าบอกว่าเหนื่อยเลยหอมเลยแหละ
อ่ะลองเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งหน่อย
ประเทศไทยรวมเนื้อประชาชาติไทย